นะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้คุณวัศวะเมธาพิทยาภรณ์ค่ะ ค่ะ อย่างที่น้องนะคะ เอ็ม ซี ได้บอกนะคะ รักเป็นคนหนึ่งที่ตัดสินใจขายโรงงานเมล็ดพันธุ์ข้าว ที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกนะคะ
เดี๋ยว พอจบโค้ชจัมโบ้อะ
แล้วเป็นหนึ่งในสิบของประเทศ
มาให้
ที่ส่งพันธุ์ข้าว วันนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะคะทำไมรักถึงตัดสินใจนะคะ
จะโปรโมท
เลือกทำ Top Up to Rich นะคะ
สบู่อะ
จากการที่
ให้ทุกคนได้รู้จัก
เอาประสบการณ์ตัวเองทั้งชีวิตนะคะ ที่เราเนี่ยนะคะไม่เคยรู้ค่ะว่า
สบู่อะค่ะ เพราะบอสอยากให้
สิ่งที่เราคิดมาทั้งชีวิตในการที่เรียนหนังสือ
ตัวสบู่ ขอคั่นเวลานิดนึง
นะคะ แล้วต้องการทำงานดีๆถูกไหมคะ
ได้ ที่ว่า
อย่างที่พ่อแม่ได้สอนใช่ไหมคะ
ที่ใช่ไหม
เพื่อที่จะทำงานนะคะแต่สุดท้ายการที่เราเป็นนะคะ
งั้น เวลาน้ำแล้วส่งมาให้พี่
ที่เข้าไปรับไมค์ที่
เขาเรียกเงินเดือนประจำทุกท่านคิดว่าวันนี้
ขึ้นไปรับไมค์เลยก็ได้เนาะ
ดีไหมคะ
ที่เข้าไปรับไมค์
ดี แต่วันนี้เรามีอิสรภาพไหมคะ
ก็ ขอบคุณ ขอบคุณที่รักที่มาเป็นบูธวันนี้
ไม่มีนะคะมันก็ทำให้รักเนี่ย
เพื่อที่จะเล่าเรื่อง
คิดค่ะ
แล้วก็ใช่ครับสบู่
เรียนนะคะภาคค่ำปวส
เสร็จแล้วค่อยส่งมา
แล้วก็พัฒนาตัวเองนะคะ
ไป ที่เสร็จ
จากเด็กที่จบแค่ปวชทำงานโรงงานสี่ปีพัฒนาตัวเองนะคะ
จะได้ ไม่
โอเค
ไปเป็นเสมียนโดยเรียนภาคค่ำทุกอย่างมันต้องพัฒนาและหาโอกาส
พอ ลง
สุดท้ายก็ยังเป็นพนักงานประจำเหมือนเดิมนะคะ ก็คิดหาเวลาหาโอกาสค่ะว่าทำอย่างไรนะคะ เราจะได้นะคะ
ที
ไม่ต้องถูกเขา
เราใช้วิธี
กำหนดเวลานะคะ
ทุกคนเป็นพี ซี ได้หมด
ก็มองหาโอกาสนะคะ
โอเค
แต่โอกาสมันมาถึงเพราะว่า
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา
งานที่รักได้ทำนะคะ
ลอง
โรงงานเนี่ยไปต่อไม่ได้ เจ้าของโรงงานไปต่อไม่ได้ จากเขาเรียกว่ายุคที่เขาเรียกว่าค่าเงินเฟ้อ โรงงานถูกปิดธัญพรถูกกลับบ้านค่ะ มีปั๊มน้ำมันหลอดแก้วที่ทำให้รักกลับมาอยู่บ้าน เป็นธุรกิจที่ดีค่ะ แต่เราไม่มีประสบการณ์ขายดีแต่เก็บเงินไม่ได้ เป็นหนี้ค่ะ เกือบสองแสนเมื่อ ยี่สิบห้า ปี เยอะไหมคะ ทำยังไงต่อคะ
โอเค
สู้ต่อ ถูกต้องค่ะ ปรบมือให้ด้วยค่ะ สู้ต่อค่ะ หนึ่งปี เป้าหมายต้องชัดเจน เราเป็นคนที่ดิ้นรน คิดแล้วอยากทำ เพราะฉะนั้นปัญหาตรงนี้เราต้องแก้เองค่ะนะคะ ทำงานสองอย่างพร้อมกันค่ะ ทั้งขายน้ำมัน และก็นะคะไปเป็นลูกจ้างเขาอีกรอบนึงค่ะ ถูกไหมคะ พอเป็นลูกจ้างเขาหนึ่งปีค่ะ รักหมดหนี้ค่ะ ถูกไหมคะ แล้วธุรกิจที่รักไปทำคือธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของเซลล์บ่อกุ้ง เข้าไปนะคะ สิ่งที่เราได้คือประสบการณ์นะคะ การเป็นเซลล์อีก ถูกไหมคะ หนึ่งปีเท่านั้น แต่สุดท้ายนะคะ ใครทำบ่อกุ้งบ้างคะ อยู่ได้นานไหมคะ ไม่นาน แล้วก็ ปิดตัวใช่ไหมคะ แต่เป็นความโชคดีที่รักเนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นตังทำหมดนะคะ ในเมื่อปิดตัวนะคะ เราเนี่ยทำตรงนั้น เราก็พอมีเงินเก็บสะสมใช้หนี้เขาหมดมาก้อนหนึ่งค่ะ ก็เลยมองหาโอกาสค่ะว่าเปิดร้านขายของอะไรก็ได้ที่มันเป็นของประเทศไทยคือเกี่ยวกับเรื่องของ เกษตรนะคะเกษตรก็คือเรื่องของพันธุ์ข้าวเรื่องของปุ๋ยของยาเราขายพันธุ์ข้าวตั้งแต่ไปเอาจากสุพรรณบุรีตั้งแต่คนไม่รู้จักเลยนะคะจนขายนะคะเรียกว่าเงินนะคะเก็บเลยนะรักอยากบอกเลยค่ะมันเหมือน Top Up ชีวิตตอนที่รักเข้ามาที่นี่สี่ปีเต็มๆนะคะที่เราเข้ามาเนี่ยคือยังไม่มีใครรู้จักนะคะก็เลยนึกย้อนกลับไปค่ะว่าเออนะเราขายพันธุ์ข้าวนะคะจากคนไม่รู้จักเลยจากตัวคนเดียวแบกเองขับรถเองส่งเองทำทุกอย่างเองค่ะแต่วันที่เราเปิดนะคะกลับมาเปิดร้านสองคูหาเช่าเขาแล้วขายปุ๋ยขายยาขายพันธุ์ข้าวจนเราเติบโตนะคะไม่เคยรู้ว่าจะเติบโตจนรักสามารถขายได้เงินเป็นหม้อๆค่ะไม่มีเวลารับตังค์เลยตัดสินใจค่ะกู้นะคะแล้วก็กู้เงินสามสิบล้านเอาโฉนดพ่อเข้าแล้วสร้างโรงงานค่ะ ด้วยตัวคนเดียวนะคะสิบห้าปีค่ะที่รักทำมาจากยอดที่เป็นเขาเรียกว่าหลักพันเป็นหลักล้านนะคะแต่พอหลักล้านมันเริ่มร่วงค่ะนะคะวันนั้นเป็นโอกาสโชคดีค่ะต้องบอกเลยว่าเจออาจารย์รักนะคะเขาพาโค้ชจัมโบ้ไปที่บ้านไปที่โรงงาน แต่รักก็บอกว่าอย่ามาคุยกับรักเรื่องของเครือข่ายเพราะไม่ชอบนะคะคือท่านก็เลยบอกว่าวันนี้ถามเหมือนที่มาดามมีน่าถามรักว่าใช้โทรศัพท์เดือนเท่าไหร่รักใช้เดือนละ
สามพันบาท
สามพันปีเท่าไหร่คะ
สามหมื่นหก
สามหมื่นหกแล้วมีพ่อบ้านคนนี้ลงทุนเท่าไหร่คะ หมื่นเจ็ด ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นรักเป็นนักธุรกิจแล้วก็คำนวณนี้คะว่าสามหมื่นกว่านะคะกับตรงนี้นะคะก็แค่ลงทุนแค่หมื่นหมื่นเจ็ดถูกไหมคะก็ก่อนรักลงทุนหมื่นหกนะคะเห็นไหมก็มีความคิดตรงนี้ค่ะก็เลยตัดสินใจใช้โทรศัพท์นอกเหนือจากนั้นค่ะนะคะโค้ชจัมโบ้ก็ได้พารักเนี่ยนะคะประมาณสามเดือนพาเข้ามาที่ Millionaire Club ค่ะเหมือนทุกท่านเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นความโชคดีของทุกท่านนะคะคือทุกท่านเข้ามาที่นี่ท่านจะรู้ว่าตอนที่รักเข้ามาเมื่อสี่ปีที่แล้วนะคะก็คือคฤหาสน์ยังไม่เสร็จเลยนะคะยังเป็นฝุ่นอยู่เลยนะคะตอนนี้แค่สี่ปีเท่านั้นเอ่อเขาเรียกว่า Millionaire Castle โรงแรมเพราะฉะนั้นทุกอย่างนี้คะบริษัทนี้เติบโตไหมคะ เติบโตเห็นไหมคะแล้วก็ทำให้รักเนี่ยนะคะเข้ามาได้ฟังท่านประธานนะคะตอกย้ำค่ะว่าที่นี่นะคะสิ่งที่ไม่เหมือนกับโรงงานรักที่เราตัดสินใจขายคือโรงงานของรักไม่มี ลิขสิทธิ์
ลิขสิทธิ์
พอขายโตขึ้นนะคะทุกคนก็เปิดถูกไหมคะยอดการขายก็ต่ำลงแต่วันนั้นเรายังไม่เห็นอะไรเพียงแต่ว่าเฮ้ยมันน่าจะมีสักกระเป๋าหนึ่งนะยังไม่ตัดสินใจขายนะคะอันที่สองค่ะนะคะต้นทุนที่บอกค่ะว่าต้นทุนต่ำลงทุนครั้งเดียวแต่ว่าต้นทุนของเราเท่าไหร่คะกู้แบงค์เท่าไหร่คะสามสิบล้าน พอได้มาต้องจ่ายดอกเบี้ยแบงค์ถูกไหมคะจ่ายในเรื่องของความเสี่ยงจากพนักงานสามสิบกว่าคนสุดท้ายวันนี้ธุรกิจจะไปรอดหรือเปล่ายังไม่รู้นะคะแต่พอมาเจอที่นี่ค่ะที่นี่ลงทุนแค่หมื่นหกเท่านั้นนะคะแล้วสิ่งที่รักเนี่ยคิดอยู่ตลอดเวลาเพราะว่ารักเป็นลูกชาวนาคนหนึ่งค่ะครอบครัวเนี่ยนะคะคือเราหาโอกาสเนาะเด็กบ้านๆเด็กท้องนาอย่างเราเนี่ยที่จะมาเป็นเจ้าของธุรกิจแบบนี้มันหายากมากนะคะก็เลยมีความคิดว่าเฮ้ยธุรกิจ Top Up to Rich เนี่ย
ตอนแรก
มันสามารถทำไมคะช่วยคนได้ถูกไหมคะจากการที่วันนี้ที่บอกว่าที่มาดามนีน่าบอกว่าวันนี้ใครไม่มีโทรศัพท์บ้างคะในห้องนี้
ห้านาที ไม่มีค่ะ
มีคนละกี่เครื่องดีกว่า
สาม
เห็นไหมคะสองสามส่วนตัวละเองห้าเครื่องค่ะตอนนี้ ใช้โทรศัพท์ห้าเครื่องแต่มีรายได้หลักแสนต่อเดือนดีไม่ดีคะ
ดี
ดี
นี่แหละค่ะคือสิ่งที่ทำให้รักเห็นนะคะและนอกเหนือจากนั้นเนี่ยรักเข้ามาที่ Top Up to Rich เพราะรักต้องการอะไรคะทีแรกก็จะบอกว่าเราสามารถรายได้ข้อที่
เห็นแล้วใช่ปะ
สาม เราสามารถเอาของในโรงงานเราค่ะไม่ว่าเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวประมงทุกอย่างค่ะที่คุณเข้าไปในโรงงานธัญพรนะที่สองไร่ครึ่งนะโกดังขนาดใหญ่เหมือนแมคโครเลยค่ะคุณเข้าไปเนี่ยคุณได้ทุกอย่างเลยค่ะนะคะคิดอะไรคะในเมื่อยอดตกถูกไหมคะ
ห้านาทีปะ
เราต้องการที่จะเอาสินค้าเข้ามา
แนะนำคน
แพลตฟอร์ม
พันประพัน
พอมาฟังแล้วอ้าวมันมีมากกว่านั้นอีกอ่ะถูกไหมคะ
สดมากเลยนะเนี่ย
เราเป็นเจ้าของกิจการแค่ หนึ่งรหัสโอเคแป๊บเดียวหนึ่งรหัสเนาะเสร็จแล้วนะคะเอ่อหนึ่งล้านเนี่ยเราลงทุนสามสิบล้านแต่มีความเสี่ยงแต่ที่นี่เราลงทุนแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า คุณสามารถมีกระเป๋าตังค์เท่าไหร่คะ
สิบห้า
คุณสามารถเอาร้านค้าที่คุณไม่ต้องนั่งเฝ้า ร้าน ถูกไหมคะโรงงานมันเป็นเจ้าของเราค่ะตอนแรกเรามีความรู้สึกว่าเราเนี่ยได้เป็นเจ้าของกิจการเราเป็นเจ้าของโรงงานถูกไหม
ถูก
ตอนนี้เรามองกลับไปค่ะ โรงงานมันสั่งเราอยู่ค่ะวันนี้คุณต้องทำอะไรต้องตื่นกี่โมงลูกน้องไม่มาต้องแก้ปัญหายังไงดอกเบี้ยแบงก์มาค่าลูกน้องก็มาคุณต้องจ่ายนะคะนี่แหละค่ะคือทำให้รักตัดสินใจค่ะว่าวันนี้ขอเรียนรู้กับ Top Up to Rich นะคะหนึ่งธุรกิจที่ไม่มีความแน่นอนกับ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ด เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า คุณสามารถเป็นเจ้าของกิจการได้ถึง
สิบห้าล้านค้า
สิบห้าล้านค้า แล้วหนึ่งล้านค้าเรามีผลฟันในการไปชวนเข้ามาได้กี่เปอร์เซ็นต์คะ
สิบ
สิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นถ้าเรามีสิบห้าล้านค้าแล้วเท่าไหร่คะ
ร้อย
ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ร้อยห้าสิบ ดีไม่ดีคะ
ดี
ดี
ตัดสินใจยังคะ
ตัดสินใจ
ตัดสินใจ
เลือกอะไรดีคะ
เอ็ก แอล
ขอสิทธิ์นั้นเป็นของคุณเดี๋ยวนี้ค่ะ โอเคนะคะหมดเวลาแล้วนะคะขอบคุณมากค่ะสำหรับในการที่ให้รักได้มาแบ่งปันวิสัยทัศน์ดีๆแบบนี้เพื่อจะเปลี่ยนแปลงผู้คนให้เป็นเจ้าของธุรกิจค่ะแล้วก็เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ขอบคุณค่ะ เป็นไงคะ บอกแล้วผู้หญิงคนนี้